มาลำมาลอยเถอะวะ
บ่มีตัวนี่
นี่ตรงกระติ
นี่
โอ้สอง
อีกสองตัว
ถือว่า โอ้ถือแต่ปลาขาวหน่อยครับนี่แหละครับมันแซ่บครับทอดกินคำเดียวเลยครับเนี่ย
ว่าไปบ่ได้ตัวใหญ่ไปนี่นั่น คือบ่อยตัวนั้น
จากเดือน
นี่ปล่อยมาค้างปลาไปนี่นะแม่ไป ปล่อยมานี่ ยังมาตาย
เอาไปนี่แล้วพอลองใส่หนก
บ่
มันก็ขึ้น
ไปสมอเรือ
ไปข้างใน
ปลาขึ้นโอ้ยแหะด่างเพิ่นตัวนี้
ดังไรยังวะ
มันตีด่าง
ได้วะแดง
กระแดงคนงุ้มออก
บานงบเอาจังบือบานเตี๋ย
ก็จะบวกกระแดงไปอยู่ดี
ไปข้างไหน
ทางไหนก่อน
เอาอีกพื้นนึงเลย ไปเขาน้ำเล็กเลยน้ำเล็กปลาไง
ไปอีกแล้วเบิ่งเฮียเพิ่นนั่นเฮียสองเส้นหาหนึ่ง
แหหน่อยกินปลาไงได้นี่
เดี๋ยวเบิ่งมีสองเส้นหา
นี่พูดลุงพูดปลาขึ้นอยู่พูด
ด่างด่างไหล
ดังพูดเลยคือดังเลยบน
มันต้องมีอันนี้เนาะ มันจังประโยคเนาะ หาท่อหา
โฟมนะขัง
โฟมหา
โฟมเงี้ยก็ได้หรือว่าไก่ทั้งสีแดงทั้ง
ทางไหนน้ำลึกบางมึงเดินสำรวจ
ต้นนานแล้ว
ไปเยียนบาทแล้วไป ยังอยู่ซื่อนะ
ไปบ้านเรากำเขาปะ
โอ้บ่ขันมุดปะ
บ่ลึกเอา กูเดินมากี่เชียงเอวเนี่ย
มันมีป่า
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไปทางไหน
เนี่ยตรงไปนี่
เอาช็อตเด็ดเลยนะบางนะ
แหม
ไปอีกไปอีกไปอีก
เดี๋ยวย่างยืนดีๆยืนดีๆมันจะล่มมา
ยืนไปยืนนึกฟังไหม
เฮ้ยมาตรฐานเลย มาเก็บเอา โอ้ปุ่นแหบเนี่ย ขี่ข้างไหน
เมื่อเพราะว่าฉีกแหไปจะถ้าพูดล่ะ เอา เฮ้บ
ครับ
สองคนนี่มันจังครับ
ว้าวพูดอ่ะ
โดนปลาโดนออกเนี่ย
โอ้
อีก โอ้ยดู
กูละนายมึงเถอะเนาะ
ตกใจเพื่อนครับพี่น้องบ้านปลาอี ด่าเข้าตัวนี้
อุ้ย
แม่งเตรียมเลี้ยงเลยเฮียทองเพื่อน
บ่ถือกบ่ถือก ถือกบ่
มันบ่เหลียแล้ว
บ่ถือก พูนแหอยู่พุ่น
มาถึงในบุน้ำโอเรือไอ้มากลากกันปะ
บ่ถือกพี่แหอยู่พุ่น
นี่ครับพี่น้องปลาไม่ได้ปลาขาวครับ เห็นบ่ครับย่างอยู่ซื้อก็ได้ปลาครับผม
แหจม
เชี่ยเอ้ยโดดลงบัดเดียวน้ำขึ้นเรื่องเลย
ยังมีอะไรบ้าง มันต้องมีสีสันเลยนะกัน บ้านปลาเนาะ
เกี่ยวกูปลาคาบเลี้ยงกิน
เออ มันก็ธรรมดาแล้วตัวมีสีสันแล้วเนาะ
อย่าถึกอยู่ขึ้นมาอยู่
ไปแล้วครับ ไปแล้ว พูดน่ะ
นั่นน่ะบ้า
ปลาตัวบางใหญ่เลยคุณ หามัน นั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อีกตัวนึง มาแล้ว
เอาน้ำมันรั่วมาจากไหนน่ะเด็ก
พูดแล้วอยู่ตั้งเครื่องมัน ให้หน้าเขาเหรอ โอ้หันมันเลย ไปไหน
นั่น มาเขาให้
อยู่นี่อยู่มีอยู่จักสองสามตัวนี่ เลี้ยงอยู่มัน ปัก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  ไหนนอน หาบ่พอ ไปแล้ว
โอ้2 โลได้อยู่ดิเนาะ ได้บ่
สูสีอยู่ดอก
เนาะ ปลาตองไก่
บ่แม่นมีหน่อยๆหรือปลาในนี่บางปลาใหญ่